ตัวนี้เป็นดีเซลขนาดหน้าปัดกว้างรวมเม็ดมะยม สามสิบเก้าจุดเจ็ด มิล ตัวเรือนจะเป็นด้านค่ะ ขีดเงาที่ด้านข้าง เม็ดมะยมจะมีปั๊มเป็นตาโลโก้ เรือนนี้เป็น สาม เข็มระบบถ่าน หน้าปัดด้านในจะเป็นสีเทาเมทัลลิกนะคะ ตัดเล่น layer นะด้วยแถบสีฟ้าและเข็มนาทีที่เป็นสีฟ้าค่ะ ตัวหลักจะได้เป็นหลักขีด ตัวสายจะเป็นสายด้านนะคะ ขีดเงาตรงกลาง ตัวล็อกด้านหลังจะเป็นแบบบีบค่ะ ใช้งานสะดวก มีปั๊มคำว่าดีเซล เรือนนี้ราคา สองพันห้าร้อย บาท สินค้ามีรับประกันตัวเครื่องให้ หก เดือน เปลี่ยนถ่านฟรีตลอดชีพ ตลอดอายุการใช้งาน สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ใน palmmowatch วันละเรือน ขอบคุณค่ะ